แยกกันต่อมากพี่แมว ปังแย่
ตัดเลยครับ
ตัดเลยครับ น่าจะโดนชุดใหญ่
โอ้ มารวยครับ มาจ้ะเสื้อโปโล ลูกค้า 3,900 บาท 45 กิโลนะคะ 170 180 ตัวโดยประมาณนะคะ ป้ายชมพูลูกค้า
สามพันหนึ่งอีกแล้ว
บอกก่อนนะคะ เสื้อโปโลหายากมากเลย ลูกค้านี่หายไปหลายเดือนนะ ของเพิ่งมานะคะ
นี่สามพันเลย
<laughs>
นี้
โอ้สวยสวยสวย ลูกค้าดูความแบบ ความสะอาดนะคะ
ไม่มีของ โดนแล้วใครเล่นเนี่ย
มีทั้งพื้นทั้งลายทาง ทั้งลายวินเทจ โอ้ยวินเทจตัวนี้สวยเลยลูกค้าลายวินเทจนะคะ ถ้าใครที่เขาวินเทจเขาจะมองเป็นวินเทจได้นะคะ <laughs> พี่โจ๊ก สวัสดีค่ะ 2,000 ได้ไหม ได้ พี่โจ๊กได้ เอาไปตัวเดียวนะ เอาไปตัวเดียวนะ 2,000 ก็ว่ากันไปอะ ผ้าค่อนข้างสดสะอาดเลยนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ <laughs> โปโลค่ะ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ ลูกค้า ต้นทุนไม่แพงนะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับมาฟรีค่าจัดส่งนะคะ American Eagle ตัวนี้ ฟรีค่าส่งกระสอบรีวิวกระสอบใหม่ค่าส่ง200ประมาณ200นะลูกค้านะ นี่ ไซส์กำลังดีนะคะ ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค้ากันมาเลย ลายทางนะคะ เอาไปแยกเอานะลูกค้า บางคนบอกว่าลายอย่างเงี้ยได้ราคา อุ้ยป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลย ผ้าสะอาดลูกค้าค่ะ
ไม่มี
ผ้าสะอาดเลยดูดิ ติดไซส์ผู้หญิงมาตวน กางเกงขาสั้นรุ่นไหนอะพี่โจ๊กจองขาสั้นไว้เหรอ
ไม่ได้จองนะ
ไม่มีนะพี่โจ๊ก อาจจะมีคอแบบอย่างนี้บ้างติดมาตัวสองตัวนะคะลูกค้าแล้วแต่กระสอบนะบางกระสอบก็ไม่มีนะคะเพราะกระสอบที่เปิดไปรอบที่แล้วไม่มีเนาะ นี่สวยเลยวินเทจนะคะ
จองอะบาโค้ก cancel ไปแล้ว
จริงเหรอ <laughs> ขาสั้นอะไรยังไม่เห็นรู้เรื่องเลยพี่โจ๊กไอเบนก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ธนพรเพิ่งมาเหรอจ๊ะ เสื้อโปโลนะคะใครรออยู่นะคะลูกค้าเล่นได้เลยรุ่นนี้ป้ายนี้สะอาดนะคะ 3,900อ๋อที่บ้านอ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวนับไว้ให้ลีค่ะ ยังไม่ว่างเลยพี่โจ๊กไนกี้โอ้โห ผ้าสดผ้าสดนะคะ American Eagle เนี่ยค่ะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะ 3,900 นะคะ ไซส์กำลังดีลูกค้าเล็กใหญ่ค้ากันมานะคะ ยกออกให้พี่หน่อยสูงละ กระสอบเสื้อโปโลล้วนนะคะหายากมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะถ้าจะหางานที่แบบค่อนข้างสะอาด ลูกค้าแบบ ขายได้ดีมีกำไรนะคะยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะคะ แต่ตัวนี้เราเทสให้แล้วลูกค้าค่ะ งานดีนะคะ ผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะตัวลายแบบวินเทจวินเทจตัวนี้เฮอร์เล่นี่ ยิงดับไปแล้ว ใครจะเอาเสื้อโปโลนะคะทักมาเลยได้เลยลูกค้า ของเข้าแล้วนะคะ บางคนทักมาถามบ่อยๆนะคะแบบช่วงที่ของมันหมดอะเนาะ ทอมมี่ปะเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนทอมมี่นะ โปโลหล่อๆเลยตัวนี้ เอาไปขายหัวผ้ากันก่อนนะคะ ถ้าพวกแบรนด์นะ โปโลเอ่ย ทอมมี่เอ่ยแล้วคะ โปโลจ้ะ นี่โปโลก็สามตัวนะนี่ แบรนด์ล้วนไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าที่เราขายแต่กระสอบที่ไม่ผ่านการคัดหัวลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไม่มีการคัดแบรนด์ไปทำแบรนด์ล้วนก่อน แล้วค่อยแบบ แบบที่เหลือก็แบบค่อยมาขายเป็นรวมอีกทีนึงอะไรเงี้ย คือเราขายแต่แบบอย่างนี้เลยอะแชป ขายแต่แบบ ที่ลูกค้ายกไปแล้วได้ลุ้นกันทุกคนเลยอะไรเงี้ยเนาะ แบรนด์ล้วนเลยไม่มีทำเลยค่ะ แชปจ้ะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวแยกให้หน่อยนะ โคลัมเบีย โคลัมเบียค่ะ หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ ลูกค้าออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคือ เน้นงานแบบค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ โปโล ลาฟลอเรน เน้นงานที่แบบสีสดผ้ายังสะอาดดีอยู่นะคะ ยังลูกค้ายังขายแบบ ได้อยู่นะคะ พวกน้ำสองอะไรอย่างนี้เนาะ ผ้าแบบยังคงความสดใหม่อยู่นะคะ และยิ่งใครซักรีดขึ้นมานะพี่นะ โอ้โห ยิ่งดีไปใหญ่เลยนะคะ เอาแบรนด์ให้หน่อย เดี๋ยวจะถ่ายรูป โปโลอีกแล้ว อุ้ยโปโลหลายตัวแล้วนะ กระสอบนี้นะคะ ใครจะเอา 3,900 ผ้าสะอาดเลยค่ะพี่ เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะ นอติก้าค่ะตัวนี้ โอ้ นอติก้าตัวนี้สวยนะ โอ้ วินเทจค่ะ <coughs> เจ็บคอเลย เสื้อโปโลนะคะ พี่เป็นอะไรที่ใส่ได้แบบตลอดอยู่แล้วนะคะ ใส่ได้ทั้งปีเลย อยากได้งานขึ้นห้าง oversize ต้องป้ายอะไรอะคะพี่นักการมีป้ายดอกไม้โปอยู่ 2,500 นะคะ ป้ายซิมบ้าโป 2,500 พี่ทักแชทก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถามแอดมินเลยว่าตัวไหนมีตัวไหนบ้างนะคะ ใช่พี่คิดเหมือนกันเลยนอติก้าเมื่อกี้สวยนะ สีแบบสีสวยอะ โยนไปแล้วมั้ง สีขาวเทาดำแชปจ้ะ
เขาคัดออกไปแล้วล่ะ
กลับด้านกลับด้าน
รูปเดียวป่ะพี่เอ
ลูกค้าสามารถเอาไปแบบคัดแยก ตัวไหนสวยทำอีกราคานึงอะไรเงี้ยนะคะ ได้เลยไนกี้เพราะว่ากระสอบเนี่ยมันมีทั้งตัวแบบสวยมากสวยน้อยนะคะ โปโลอีกแล้วนี่โปโลตั้งหลายตัวละ นอติกา นอติกา you know นอติกา yeah โปโลอีกแล้วเนี่ยพี่โหโปโลกี่ตัวแล้วนี่ ให้พี่เมฆแยกไว้ นอติก้าอีกแล้วค่ะ นอติก้าหล่อๆเลยนี่นะคะ
เรียบร้อยพี่เอ อีรวยมันเป็นไรร้องจะออก ร้องจะออกร้องจะออก
จากมาหา
พ่อมันนั่ง
ป๊าป๊าหรือเปล่า
ร้องหาพ่อ
ป๊าป๊า แก๊ปค่ะ
โอ้ย ร้องไห้หาพ่อ
แบรนด์เยอะ เยอะอยู่พี่ถือว่าเยอะนะ <laughs> ราคานี้นะคะ 3,900 นะคะลูกค้า แต่ว่ามันเป็นงานผ้าสะอาดนะ ไม่ใช่เกรดถูกนะคะ มันจะมีเกรด 2,000 กว่าบาท
อ๋อมีค่ะ
มีนะ แต่ว่ามันเนื้อผ้าความสะอาดมันก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ
อ๋อร้องหาพ่อมันจริงด้วย
โอ้ย
ร้องหาพ่อโอ้ยเห็นไหม ลูกค้าบอกว่าไปซื้อที่อื่นมานะคะ 5,500 นะเกรด A นะพี่ ราคาเขาค่อนข้างสูงนะคะนี่ไซส์ไม่ใหญ่นะไซส์ดีนะเนี่ย
ไซส์กำลังดีคะกัน
ทุกไซส์เลย แยกแบรนด์ถ่ายรูป
มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราเคยขายอยู่นะคะ เป็น
3,000เนาะ
เบอร์ 2ป่ะ เราขายอยู่เท่าไหร่นะ 3,000 ใช่ป่ะ คือแบบเนื้อผ้ามันก็จะสะอาดสู้ตัวนี้ไม่ได้อะพี่ ความสดความสะอาดมันก็สู้ไม่ได้นะคะ เพราะมันคนละเกรดกันนะคะ ตัวนี้พี่ซื้อ 3,900 แต่แบบอุ้ย
รวย
ผ้าสดนะคะ 3,900จ้ะ45 โล170 180โดยประมาณ มึงเอาลูกออกไปกันดิ ดูดิ ถูใหญ่เลย
รวยเป็นอะไร
กล้องสั่นงกเงกงกเงก
อ้อนมันอ้อนเป็นไรไม่รู้
อ้อนเอามาอ้อนแม่มา
อ้อนตักอ้อนตัก
อืม อ้อนตัก
ใครรับลูกนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลย 3,900 ฟรีค่าส่งได้ครบทุกตัวตามรีวิวนะ
ผมไปอุดหนุนที่ร้านมาหลายลูกแล้วครับ ขอบคุณค่ะขายดีนะคะคุณพี่
นี่อะไรแชปหรืออะไรนะ แชป
โอ้ เป็นอะไรลูกแม่
น่ารักมากพี่จ๋า
อืม
ตัวนี้ก็จัดได้เช่นกันนะคะไม่ผิดหวังแน่นอน
เอาไปคัดไปรีดก่อนเนาะ
อ้าวโปโลอีกแล้วเนี่ยกี่ตัวนี่โปโลเนี่ย
ลูกค้าบอกให้คัดให้ตัวละเท่าไหร่150
250
เออ เอาแต่โปโลอย่างเดียว
ขอโปโล อย่างเดียว ให้ตัวละ250ยังไม่เอาเลย <laughs> ยังไม่เอาเลย
ขายยกก้อนนะ
ลูกค้าซื้อไปยกก้อนสบายใจนะคะได้แบบ
เออ
ทั้งแบรนด์ทั้งไม่แบรนด์นะคะ แชปอีกแล้วนะคะ แชปนะคะ
ใช่ไหมอันนี้ด้วย
แชปอะแชปได้เลือกไว้ปะ แชปลูกค้าก็อยากได้นะมีหลายคนอยากได้นะเพราะว่า มันก็เป็นแบรนด์ห้างนะคะ American Eagle อย่างเงี้ยพี่ บางตัวก็เป็นคอแบบเนี้ยติดอยู่นะ นิดหน่อยนะคะ วินเทจ อันนี้เหมือนตัวหนึ่งที่เขาเคยซื้อให้เบนซ์เลย
เรื่องนี้
นี่อะไรอะ
อืม
รีวายค่ะ โอ้ย ลูกค้าใครจะเอาแคปหน้าจอเลยงานสะอาดจริงๆนะคะสีสดผ้าสะอาด เสื้อโปโลแขนสั้นนะคะป้ายชมพู 3,900 นะคะพี่นี่กำลังแยก ไหนดูดิ แยกแบรนด์ดูดิ
ก็ไปออกกำลังกายได้
ไหนแบรนด์ไหนกล้องไหน อะไรดูแบรนด์กล้อง
ออกกำลังกายได้
นี้พี่หน่อย พี่เอจับให้ดูหน่อยจับแบรนด์ให้ดูหน่อย ดูแค่ตรงคอมันอะ ดูดิ โปโล แชป <coughs> เนี่ยอันนี้เราแยกแบรนด์นะคะ แยกเฉพาะหัวผ้าไว้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะ เนี่ยเต็มเลย รีวงรีวายนอติก้าแชป โปโลนะคะ มา ป้ายมาวางใหม่ ใครจะเอาเสื้อโปโลทักมาเลยด่วนๆเลยจ้ะ แคปเลย